บอกงวดที่แล้วเพิ่นงวดก่อนเพิ่นถือสองสี่แสนงวดก่อนน่ะบอกผู้ใหญ่เพิ่นถือสี่แสนงวด
ฮะ คนที่ฝากมาเนี่ย
แม่น
ถือสี่แสน
เออเรื่อยๆ
ถือแต่
งวดผ่านเพิ่นให้หยังสี่ศูนย์สี่เพิ่นน่ะนะ
บอก ของเพิ่นที่ตองเพิ่นบอกว่าตองบนอย่างเดียว
บ่สถิติเพิ่นนี่ที่พ่อสบายเพิ่นฝากมานี่สถิติเดินดีบ่
ไม่เดินดีเพิ่นถือบ่อยนะก็อยากให้ลงเบิ่งนะ
ครับสวัสดีครับพ่อส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วัยครับ
พ่อสบายเห็นได้ข่าวว่ามีไอ้แนวทางเพิ่นฝากมาบอก
แม่น
ให้เพิ่นให้บอกให้แน่ว่าติ
แม่นงวดว่ามันก็บอกมาอยู่
อืม
เพิ่นว่าเลขตองเด้องวดเนี่ยตองบนน่ะ
บ่
แต่เพิ่นจับคู่บนให้เจ็ดเจ็ดสี่
อืมเพิ่นเป็นหยังเพิ่นเป็นอาจารย์ให้โชคลาภเพิ่นกันนี่บ่
แม่น แม่นเพิ่นถือเรื่อยเพิ่นถือรู้ถือสามตัวน่ะ
ส ถือสามฮอดสามตัว
แม่นถือสามตัวเรื่อยมันทำไปบ่แม่นบ่ถือถือเรื่อยเรื่อย
ถือแต่
งวดผ่านเพิ่นให้หยังสี่ศูนย์สี่
บ่โอ้บ่ว่าบ่ได้ออกไปแล้ว
โอ้
อืม
บ่ได้มันบ่ได้เจ็ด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 สี่
โอ้
อืม
เพิ่นน่ะนะ
ของเพิ่นที่ตองเพิ่นบอกว่าตองบนอย่างเดียว
บ่สถิติเพิ่นนี่ที่พ่อสบายเพิ่นฝากมานี่สถิติเดือนดีบ่
ไม่เดินดีผมได้สินี่มันผมว่าไล่มาให้เนี่ย
อืม
ว่าว่าเพิ่นว่าเลขตองของผมได้สองกับสามกับสองสองกับสามว่า
ครับ
ของเพิ่นบ่มี
อืม
ของเพิ่นเป็นตองบ่เนี่ย
เพิ่นเบิ้ลเพิ่นตอง
ของเพิ่นตองอันนี้บ่เนี่ย
เพิ่นก็เป็นสูตรคำนวณกันนี่บ่
แมนเพิ่นคือของของของเรามันตองมานะ
โอ้
เพิ่นสอบเจ็ดเจ็ดสี่ไปเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย
ส่วน ส่วนมากเราจะเข้าสองตัวหรือสามตัว
สามตัวส้นมาเลย
เข้าสามตัวเลย
แมนเราว่าไม่ได้คุยเด้อนะ
อ่า
ถูกจริงๆมันว่า
ถูกจริงๆเด้อ
เนี่ยในวันที่สองก็จะส่งมาให้น่ะ
เราเราซื้อจังใดก็อยู่อั่นจังหวัดใดก็
สงขลา
อยู่จังหวัดสงขลา
แม่
อืม
ซื้อแล้วซื้ออย่างก็
คือ
สิได้เขียนอัน
เดช
อ๋อ
อาจารย์
พ่อเดชเนาะ
เออพ่อพ่อเดช
เดชหรือพ่อเดช
เอาพ่อเดชหรือจะเอา
เมือง
อาจารย์
อาจารย์เดช
โคตร
เขียนพ่อเดชเนาะ
เออพ่อเดชสงขลา
พ่อเดชสงขลาเอางวดนี้เราก็ส่งมาทางไลน์ให้คือเก่า
แมนงวดนี้สิหลายตัวนี้
อืม
แต่ว่าเป็นหาชุดพูดอ่ะ
อืมบ่เป็นหยังอันเลขสามตัวน่ะ
เด็กเดี๋ยวเลขสามตัวแต่ว่ากลับดิ
ฮะ
เพิ่นมากลับเลย
เลขสามตัวก็ต้องกลับ
เลขสามตัวน่ะ
บ่ไม่มีกลับปะ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องตัดจังได
เออไม่ต้องกลับไม่ต้องตัดเลยว่าเพิ่นตอบตอบมาเลยเนี่ยเก่งเออ
โอ้มันส่งไลน์มา
แม่
ใส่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 เบิ้งเพิ่นส่งไลน์มาโอ้ใส่เบิ้งสิอ่านออกบ่ล่ะบัดนี้
อืม
เห็นบ่ทางนั้นจอนั่น
บ่ยากดอก
เอ้ามันบ่เห็นหรอกพี่น้องมันหลายแต่ว่าเพิ่นส่งมานี่หาหาหาง
หัวหางโอ้หาหาง
หา
บ่หลายตัวดอก
สามตัวนี่หาหาง
แม่นไม่ต้องกลับ
ล่างล่างก็ให้มาสองตัวสามหาง
เออตามหางแต่ว่า
แต่แต่เบิ่งในโทรศัพท์มันบ่ชัดเดี๋ยวต้องเขียนให้พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่ อ่าเพื่อผู้ใดมักเสี่ยงโชคสามตัวไม่ต้องกลับเนี่ย
แมนสองตัวล่างก็ไม่ต้องกลับเพื่อกัน
เด่น อ่า
อืม
เอาเพิ่นน่ะเป็นสั่น
ถ้าเขาแท้นี่บ่มีขาดทุน
บ่แมน
เพราะว่าบ่ได้หมุนหลายกลับ
บ่ต้องกลับไปไปพิจารณาเอาเนาะ
อืมครับ
เพิ่นก็เพิ่นแน่ดิเนี่ยเพิ่นแน่ขนาด
อืมเพิ่นว่าเพิ่นแน่คือกัน
เออเพิ่นถือมาหลายเด้บ่แม่นว่าถือเพิ่นมา
เพราะว่าเพิ่นถือมาหลายเนาะ
เพิ่นจะให้ผมถือทีนี้
อืม
งวดล่าสุดเพิ่นถูกสี่แสน
แม่นหกหกสองอ่ะ
หกหกสองงวดหกหกสอง
อืม
ถือสี่แสน
แม่น
อืมงวดบางหันหลุด
รุ่นตัวเพิ่นว่ามีตองซื่อแต่เพิ่นจับคู่บ่ถือเสือ
โอ้
เพิ่นเขียนใส่ซีนี่ส่วนมากเพิ่นว่าล่ะสองตัวเป็นสิบสี่เพิ่นก็ยังมีอยู่เพิ่นบ่เคยว่ามันสิออกสิบสี่สี่
ติดต่อกันทางไลน์ก็พอสวัยตลอดมันบ่
แม่นแม่น
มีตัวเลขอีหยังเป็นเลขสูตรนี่เราก็จะส่งมาให้
แม่น
แต่ว่าแอดมินนี่บ่สามารถเดินทางไปไทยทำได้เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลอยู่สงขลา
แม่นแม่น อันนี้วันที่สองที่เป็นไหนกันบ่กันบ่นั่นเขาก็ว่ากันไปเนาะ
แต่ว่าขอขออนุญาตอ่าพ่อเดชนะครับที่ไทยทำลง เนาะเพิ่นเพิ่นให้ออกอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นว่าให้ออกให้แน่
โอ้เพิ่นก็อยากให้ออกแบ่งปันคือกันเอา
แม่น
พี่น้องเขียนไปพร้อมกันนะครับของพ่อเดชสงขลานะครับงวดวันที่สิบหก
เขาก็ของผมนี่ งวดนี้ของสิชัวร์บ่
เจ้เข้ากันดิ
แม่นเข้ากันเลยไป
อ่าสูตรสูตรคนละสูตรเนี่ยเข้ากัน
แม่น
โอ้เอาบาทนี้ละ
เอามามีตัวใดแน่สั่งเอาพี่น้องเพิ่นว่า
ก็จะว่าเข้ากันไปแล้ว
เดี๋ยว
เว้าด่วน
เดี๋ยวเพิ่นถือว่า
เอาเอาสามตัวเนาะ
สามตัว
ยืดเยื้อลีลาเอาเอาสามตัวมีอย่างเนี้ย
เออหนึ่งสี่ศูนย์
หาหางกันบ่
แม่น บ่ต้องกลับบ่ซั่น
หนึ่ง บ่ต้องกลับก็ที
แม่น
เอาพี่น้องลองเอาไปเบิ้ง หนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็
แล้วก็
พี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์ สี่ เจ็ด
แล้วก็ หกศูนย์สี่
หก ศูนย์ สี่
สี่ศูนย์เจ็ด
อืม
เอาสิ
สี่ศูนย์เจ็ด
เออเพิ่นอยู่ในตัวเนี่ยเพิ่นอยู่ในตัวนี่นะเพิ่นอยู่นี่เว้ย
มีศูนย์สี่เจ็ดเหรอเด้
เพิ่นอยู่ในตัวเพิ่นของเพิ่นไหม เพิ่นเสียมาสั่นนั่นเนี่ยมันอยู่ในหันเพิ่นเบิดตัว
เดี๋ยวไล่ไล่จากตัวเลขไหมก่อนหนึ่งสี่ศูนย์
เออ
แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็หกศูนย์สี่ต้นไอ้นั่น
ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดอีก
อ๋อตัวเดียวกันต้น
เออตัวเดียวกันเพิ่น
สี่ กระซ้ำเพิ่นสลับมาให้ต้น สี่ศูนย์เจ็ด อ๋อ
แล้วก็ สี่ศูนย์หกอีกมันก็ทำตัวเดียวกัน
อ๋อก็ทำตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียว
บอกกับกับพี่น้องที่ซื้อเพิ่งก็ย่านพี่น้องบ่ซื้อนะแบบเฮ็ดบ่เป็นแหม
อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นสลับมาให้แล้ว
อืม
แม่นบ่ต้องกลับ เพิ่นเน้นไปที่หกศูนย์สี่เด้อ
ตัวเน้นหกศูนย์สี่อ้าว
แม่น
วงกลมสีแดงเลย
เพิ่นว่ามากะกัก
ตัววิ่งตัวหยังเพิ่นมีบ่
บ่บ่ให้ว่าน่ะ
บ่มี
บ่
อ๋อ
เอาล่างสองชุดอย่าให้เพิ่นนะ
อ่าล่างมีจักชุดบัดนี้
สองชุด
สองสาม
สาม สามชุดเดียวจะบ่ให้แล้วเก้าหนึ่งอ่ะ
ผมเห็นสามนี่เอา
เอามาโลด เอา
เอาอยู่เด้
เอา
มาเลยเอามาเลย
เพิ่นให้มาน่ะ
เอา
ตามที่เพิ่นเขียนมาแหละ
เอา ตามนั้นละ สามชุดล่างอ่ะ
อันนี้เลขฝากเด้อจากพ่อเดชสงขลา
ล่าง แมนอ่าล่าง
เก้าหนึ่ง
เอาตัวเพิ่นให้มาก็ต้องเอา
เก้าหนึ่ง
สามหาง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
สามเจ็ด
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 แปดสอง
แปดสอง
โอ้สีจางเขาจางเขาเอา
นี่ อ้าวล่างเน้นไปที่ตัวใด
เน้นเน้นตัวไหนล่าง
บนวันเน้นสามเจ็ดเนาะ
เน้นสามเจ็ด
เน้นสามเจ็ดสี่ได้ให้พี่น้องเบิ้ง
ใกล้ๆเคียงผมมันละ
อืม
เพิ่นมักขนาดนี้เว้าเพิ่นฟังว่าผมตัวตัวนี้เด้อเบ้ยเพิ่นว่าเข้ากันกักกักกันเลยเข้ากันแท้งวดเดี๋ยวนี้ว่า
นี่ของเราเปลี่ยน เออ สามตัวมีตัวมักตัวร้องเพิ่นบ่เราเพิ่นให้มาเน้นมาตัวเดียวเลยเนี่ยหกศูนย์
เน้นตัวเดียวนั่นละ
อืมสามตัวก็เน้นหางเดียว
แม่น
สองตัวก็เน้นหางเดียว
อืมแต่ว่าผมมักตัวนี้ไหม
มักตัวไหน
เดี๋ยวแต่สิมักตัวไหนก็แล้วแต่
สี่ศูนย์เจ็ดดิ
เออ
เอาเฮามักกระช่างของเฮามัก
เอา
เอฟ ซี เพิ่นสิมักตัวใดให้เพิ่นเรียก
เดี๋ยวแต่
โอเคอ้าวโชว์
เอาแต่ว่าของ
อันนี้เป็นของเป็นของ
เลย
พ่อเดชนี่ส่งไลน์มาให้
เพิ่น พอ พอเดี๋ยวสงขาครับผม
พ่อสวัยนี่ตามนี้นะครับตามนี้อ่ะ
แม่น เพิ่นว่าบ่ต้องกลับของพ่อเดชนะ
บ่ต้องกลับเพราะว่าเราสลับมาให้เราเด้ที่จริงนี่จังศูนย์สี่เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันหกศูนย์สี่กับสี่ศูนย์หกนี่มันก็ตัวเดียวกัน
แม่นแม่น แม่น
เราเราเรากันไว้ตัวนึงเนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันแทนเจ็ดเราอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้
บ่ฮู้
เราก็เลยใส่ไว้คิดว่านะ
เออบ่อ่านเพิ่นว่าตองนะข้างบนน่ะ
อืมครับ
แม่นเพิ่นเว้าชัดเจนขนาดนั้นนี้
ส่วนข้างล่างนี่มีสามหางเก้าหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็แปดสองตัวเน้นๆก็อยู่ในวงกลมสีแดง
แม่น
ครับอ่ะบ่ต้องกลับพร้อม
บ่บ่ต้องกลับ
นั่น
เพิ่นบ่ให้กลับเลย
เพิ่นบ่ให้กลับเลย
เพิ่นว่าเรียกเข้ากันด้วยเท่าเอาเท่าเท่า
เออ
อันตัว
เก้าหนึ่งก็ไม่ต้องกลับสามเจ็ดก็ไม่ต้องกลับแปดสองก็ไม่ต้องกลับ
บ่ครับสายตรงแม่นตรงสายตรงเลยผู้ใดมักชอบก็เอาตามนี้เนาะ
อ่ะ ครับอ่ะพี่น้องแคปแคปได้แคปเลยนะครับของพ่อเดชสงขลาเลขฝากมากับพ่อสวัยนะครับเป็นส่งไลน์หากันติดต่อกันอยู่ตลอดนะครับ
แม่น
ทางแอดมินบ่สามารถเดินทางไปไทยทำได้เพราะว่าอยู่ไกลเนาะก็
แม่น
ติดต่อผ่านทางไลน์ของพ่อสวัยนะครับตัวเลขตามนี้นะครับที่ส่งมาให้พ่อสวัยเนาะ
แม่น แม่น
เนาะ